สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับมาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลวันที่ 16 ก่อน แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ ตัวเลขที่นำมาลงให้นะครับก็เป็นตัวเลขที่ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดู ลาวทีวีนะครับผลออก 58623 นะครับ 58623 ก็มาทั้ง2ตัวเลยเนาะแต่ตัวเน้นไปอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ส่วนตัวที่ไม่ได้เน้นอยู่หลักสิบ นะครับ ก็ผิดแค่ตัวเดียว ผิดเลข3ครับผิดเลข3ก็จับไปที่53ตัวแทนเข้ามานะครับตัวแทน5ก็คือเลข2แต่คนใช้ตัวแทนไม่เหมือนกันนะครับสูตรใครสูตรมันเนาะนะครับใครตามตัวเลขบางคนก็ อย่างเลข7บางคนเขาก็ใช้เลข2นะครับใช้ไม่เหมือนกัน แต่หลักๆก็คือเลข1กับเลข2นะครับแต่ส่วนมาก ก็คือเลข1นะครับ5ก็เหมือนกันนะครับ5ของเขาก็คือเลข2แต่ถ้าว่าตามสูตรผมก็ได้2กับ4เลข5นะครับ กับต่อที่ ลาว HD นะครับก็ถือทีวีก็ถือว่าเข้าทั้งวิ่งทั้งลูดเนาะนะครับตัวเจาะไม่เข้านะครับ ลาว HD นะครับผลออก89762นะครับ89762ก็เข้าที่เลข6เนาะ นะครับ3ไม่มา แต่ว่าในนี้เข้าหมดทั้ง3ตัวเลย นะครับตัวนี้เข้าทั้ง3ตัวเลยนะครับแต่สลับตำแหน่งกันเฉยๆนะครับเนี่ย แต่6ไปลงล่างเนาะ6ไม่มีตัวประกบมันเข้า62นะครับแต่7 8 9นี่เข้าหมดเลยมันออก8 9 7แต่ถามว่าใครวินได้3ตัวนะครับวิน2ตัวได้2ตัวเนาะ ใครวิ่งโลดก็ตัวที่เน้นไม่เข้านะครับเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลข6กับต่อที่ลาวสตาร์นะครับผลออก 557 80ครับจับไป30ตัวแทน3มานะครับเลข8หนีไปเลข8เลยเน้นในถูกตัวละ80นะครับ ส่วนตัวเน้นไม่เข้าเนาะเลข3เข้าที่เลข5นะครับใครนำ5ไปวิ่งไปรูดก็เข้าเนาะนะครับจะจับไว้ได้แค่51มันออก57ก็ถือว่าเข้าแนวทางวันนี้ก็ถือว่าวิ่งรูดเข้าหมดนะครับวิ่งรูดเข้าหมด ก็มี HD นะครับแต่ว่าใครวินก็ได้3ตัว นะครับอันนี้มี58แต่ไม่มี6นะครับ ส่วนนี้มี5เนาะนะครับมี5ตัวเดียว ครับก็มาตามมาต่อนะครับสำหรับวันที่17 17 เดือน 11นะครับ2568ลาวทีวี ลาว HD ลาวสตาร์ ครับก็3แนวทาง เรามาดูทีวีก่อนนะครับ วันนี้เลขเด่น ผมให้4กับ5นะครับ ตัวประกบ6 7 8เน้นในที่เลข4นะครับจับที่46 47 48 3ตัวผมจับให้ที่0 4 8ครับก็ตามนี้เนาะนะครับใครชอบเลข5จับที่เลข5นะครับก็จะเป็น5 6 5 7 5 8นะครับ ครับต่อที่ลาว HD ครับลาว HD เลขเด่น ผมจับไปที่1กับ3ตัวประกบนะครับ790เน้นที่3ก็เป็น37 39 30 ส่วนตัวที่ผมจะจับผมเน้นในที่39นะครับแต่ ระวังเลข1ด้วยเนาะก็จะเป็น931เกิดเลขเด่นมาด้วยกันนะครับหรือว่าท่านจะจับ139ก็ได้นะครับ ส่วนใครชอบ1ก็จับเลย1เนี่ย13 17 19 10นะครับ แต่วันนี้เน้นที่เลข3ใครชอบเลข1จับที่เลข1นะครับ หรือว่าจะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้ ต่อที่ลาวสตาร์นะครับวันนี้เลขเด่น วันนี้ได้5กับ6ครับส่วนประกบ890ก็จะเป็น68 69 60 3ตัวจับไปที่268เลข6ก็ระวังเลข9ด้วยนะครับ ใครวิ่งลูดระวัง9นะครับ ตัวที่เน้นให้ก็น่าจะเป็น68นะครับ68 3ตัวตามนี้เลยนะครับ268นะครับผมกันเลข6ไปเลข9ก็จะเพิ่มไปชุดหนึ่งก็ได้เนาะ ครับการที่รับต่างๆก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 17 เดือน 11 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีมีโชคนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ